สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูปุ๊กมีเกมการศึกษาสนุกๆ มาให้เด็กๆได้ฝึกเล่นกันนะคะ จะมีเกมอะไรกันบ้างนั้น เราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับเกมแรกนะคะที่คุณครูจะนำมาฝากเด็กๆ มีชื่อว่า สิ่งใดที่หายไปค่ะ เด็กๆสังเกตสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้ดีนะคะ ว่ามีภาพอะไรบ้างค่ะ เอ๊ะ มีภาพใดที่หายไปนะคะเด็กๆ จำได้ไหมคะ ว่าภาพใดคะที่หายไป ลองคิดดูดีๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคำตอบกันค่ะ ว่าภาพใดที่หายไป ดูซิว่าจะตรงกับความคิดของเด็กๆไหมคะ และสิ่งที่หายไปนั่นก็คือ วิทยุนั่นเองค่ะ เด็กๆตอบถูกกันไหมเอ่ย จับคู่ภาพกับเงาค่ะ เราไปดูกันค่ะ คราวนี้นะคะ คุณครูมีภาพของสิ่งต่างๆ แล้วก็มีเงาของเขาด้วยค่ะ เราลองมาจับคู่ภาพกับเงากันนะคะ เริ่มที่คอมพิวเตอร์ค่ะ ภาพคอมพิวเตอร์กับเงาของเขาอยู่ตรงจุดใดคะ นี่คือเงาของคอมพิวเตอร์นะคะ และวิทยุล่ะคะ เงาของวิทยุอยู่ตรงไหนคะเด็กๆ เงาของวิทยุอยู่ตรงนี้ค่ะ และสุดท้ายก็จะเป็นเงาของโทรทัศน์นั่นเองค่ะ เราไปเรียนรู้คำศัพท์กันนะคะ ภาพแรกที่คุณครูนำมาให้เด็กๆดูก็คือโทรทัศน์ค่ะ ภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงว่า
Television. Television.
แปลว่าโทรทัศน์ค่ะ และภาพต่อมาก็คือโทรศัพท์นั่นเองค่ะเด็กๆ ภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงว่า
Telephone. Telephone.
แปลว่าโทรศัพท์ค่ะ ต่อไปเป็นภาพของอะไรคะเด็กๆ วิทยุนั่นเอง ภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงว่า
Radio. Radio.
แปลว่าวิทยุ และภาพของจดหมายนะคะ ภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงว่า
Letter. Letter.
แปลว่าจดหมายค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ คราวนี้เรามาจับคู่ภาพกับคำกันนะคะ ดูซิว่าเด็กๆจะจำคำศัพท์ได้หรือไม่คะเด็กๆจำกันได้ไหมเอ่ย คำว่าจดหมาย วิทยุ และโทรทัศน์อยู่ตรงไหนนะ ลองจับคู่ภาพกับคำดูค่ะ คำว่าจดหมายอยู่ตรงนี้นะคะ นี่คือจดหมายค่ะ และคำนี้คือวิทยุนั่นเองค่ะ คำสุดท้ายก็คือโทรทัศน์ค่ะ เอ๊ะ เด็กๆตอบถูกกันไหมนะ เราไปจับคู่ภาพสัมพันธ์กันค่ะ คราวนี้คุณครูมีภาพของเด็กนะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์ที่ใช้ในการสื่อสารค่ะ เด็กๆลองจับคู่ภาพสัมพันธ์ดูนะคะ ว่าภาพใดควรจะคู่กันค่ะ เราไปดูเฉลยกันเลยค่ะ โทรศัพท์จะคู่กับภาพไหนเอ่ย คู่กับภาพนี้นะคะ เด็กคนนี้กำลังใช้โทรศัพท์อยู่ค่ะ ต่อไปเป็นตู้รับจดหมายค่ะ สัมพันธ์กับภาพนี้นะคะ เด็กคนนี้กำลังจะเขียนจดหมายค่ะ โทรโข่งค่ะ ก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการสื่อสารอีกเช่นกันนะคะ และภาพสุดท้ายก็จะสัมพันธ์กับคอมพิวเตอร์นั่นเองค่ะ เกมต่อไปค่ะ มีชื่อว่าภาพที่แตกต่างค่ะ เอาละค่ะ คราวนี้เรามาสังเกตภาพทั้งสองภาพนี้นะคะ จะมีจุดที่แตกต่างกันอยู่ทั้งหมด ห้า จุดด้วยกันค่ะ ลองไปดูกันค่ะว่ามีจุดใดบ้าง เด็กๆลองสังเกตดูนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าจะตรงกับ การสังเกตของเด็กๆหรือเปล่านะคะ จุดแรกก็คือ บริเวณนี้ค่ะ ตึกแล้วก็ต้นไม้นะคะ เห็นไหมคะว่าไม่เหมือนกันนะคะ แตกต่างกัน จุดที่สองค่ะ จะเป็นภาพของสุนัขกับคนนะคะ อยู่ในตำแหน่งเดียวกันแต่ว่าเป็นภาพที่แตกต่างกันเห็นไหมคะ จุดที่สามค่ะ ตรงนี้นะคะจำนวนของนกที่อยู่ในรังนกค่ะ มีจำนวนที่ไม่เท่ากันนะคะเด็กๆ จุดที่สี่อยู่ไหนนะ เห็นไหมคะ เป็ดกับปลา อยู่ที่ตำแหน่งเดียวกันแต่ว่าแตกต่างกันนะคะ และจุดสุดท้ายคือจุดที่ห้าค่ะ นั่นก็คือ ว่าวนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะว่าว่าวที่อยู่บนท้องฟ้าจะมี รูปร่างลักษณะที่แตกต่างกัน นี่คือ ห้า จุดค่ะ ที่ทำให้ภาพทั้งสองภาพนี้นะคะ มีความแตกต่างกันค่ะ เด็กๆตอบถูกกันไหมเอ่ย
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับเกมการศึกษาในวันนี้ที่คุณครูนำมาฝากเด็กๆกันค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย